คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีที่สุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกมบัวไคครับวันนี้จะมาแนะนำทีมลง arena เก่งๆกันบ้างนะครับนะสำหรับท่านไหนครับที่อยากได้เพชรครับจาก arena หรือการคงตำแหน่งให้อยู่นานๆนะก็ขอแนะนำทีมสามแทงนะครับข้อดีของทีมนี้ก็คือเราไม่ต้องพึ่งพาตัวของชุนเลยนะครับนะโดยหลักๆแล้วทีมสามแทงครับผมก็จะมีการจัดทีมประมาณนี้นะครับหลักๆเลยก็คืออ่า สามแทงครับผมแทงที่เราเลือกมาผมก็จะเลือกตัวของอ่าซึบกิ นะครับนะบีซึบกินะครับฮารุกะแล้วก็โฮชิโนะนะครับนะเรามาดูส่วนของ skill ต่างๆกันบ้างนะครับนะ skill ต่างมีอะไรบ้าง skill ครับผมขอซึบกิครับนะ อี เอ็กซ์ Max นะครับนะสำหรับ อี เอ็กซ์ นี่สำหรับท่านไหนที่ถามว่าต้อง max ไหมความจริงไม่ต้องก็ได้นะสามก็ได้แต่ว่าที่เอา อี เอ็กซ์ Max เนี่ยเพราะว่าเราจะใช้ตัวของซึบกิไปใช้ในการลงบอสฮอนด้วยดังนั้นเราก็เตรียม อี เอ็กซ์ ครับผมไว้ max นะ อ่าอย่างนี้ก็คือเอาไว้ง่ายๆคือเอาไว้สองทางเลยนะครับตัดมา skill พื้นฐานครับเป็น skill ที่ดีมากๆควรเป็น skill ที่ถ้าเกิดจะเล่น arena ควรเป็น skill ที่มีเลเวลเยอะที่สุดเลยครับ ต่อมาครับผม skill ตัวเพิ่มค่าป้องกันทำให้ตัวของซึบกิหนาขึ้นและก็สุดท้ายครับผมลดความเสียหายที่ได้รับในการ reload กระสุนอ่าอันนี้คือในตัวของซึบกินะต่อไปครับผมตัวของฮารุกะนะครับฮารุกะหลักๆเลยก็คือต้องบอกว่าสำหรับฮารุกะเนี่ยถ้าสามารถปลดปืนได้นะยิ่งดีเลยเพราะว่าฮารุกะจะเป็นตัวที่โหดมากๆครับผมและไว้ไล่รับมือตัวของอิวริครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นตัว meta ของสนามนี้ ได้เลยนะครับนะสำหรับตัวของฮารุกะดังนั้นเราปั้นฮารุกะมาเพื่อรับตำแหน่งในส่วนของอิวรินะครับ อ่า skill ก็ประมาณนี้นะย้ำนะครับปลดปืนได้ยิ่งดีแล้วก็ที่ควรจะให้มาครับผมฮารุกะควรจะเน้นในส่วนของสตาร์ตั้งรับครับผมก็คือค่าป้องกันสูงๆกับ เอช พี สูงๆนะแต่ถ้าเกิดอยากให้ฮารุกะเป็น damage ด้วยก็แน่นอนครับผม EX skill เติมขึ้นมานะครับนะแล้วก็เมื่อโจมตีนะครับผมมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มพลังป้องกันดังนั้นสำหรับฮารุกะใช้หมดทุกค่าเลยนะครับ ท้ายตัวหนึ่งครับผมโฮชิโนะนะครับนะลุงโฮของเราแน่นอนว่า EX skill เราจะสามารถ stun ได้เมื่อมีเลเวล skill ขึ้นเลเวลสามขึ้นไปนะพอเลเวลสามขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวของอิวริลงมาได้แล้วไอ้โฮชิโนะนะครับผมได้แล้วนะครับนะสำหรับตัวของโฮชิโนะนะครับนะอ่าที่ผมเอา EX skill max นะครับหลักๆง่ายๆเลยครับเพราะว่าตัวของโฮชิโนะเราจะใช้ลงบอสฮอนด้วยดังนั้น skill เลยต้อง max ตามไปด้วยนะเพื่อใช้ในส่วนของการลงบอสฮอนอ่าดังนั้นเนี่ยก็จัดไปเลยเลยนะครับ ต่อมานะครับผมนะ skill ฟื้นฟูตรงส่วนนี้ก็เอาประมาณเลเวลเก้าก็ได้ครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมสองอันนี้เยอะๆยิ่งดีสุดท้ายครับผมนะเติมห้า barrier ตรงนี้ประมาณสี่หรือเจ็ดก็ได้แล้วแต่จะชอบครับต่อไปครับผมหลังจากสามแทงเรียบร้อยต่อไปก็คือตัว damage นะครับ damage ของเราแน่นอนครับผมนะก็คือตัวของอิวริซึ่งเป็นตัวเจ้าแม่สนามนี้เลยนะอิวรินะครับนะเพราะว่าความเหมาะสมสนามยิ้มและก็อิวริเนี่ยค่าคอถูกและก็ยิงแรงมากครับดังนั้นขอแค่มีในส่วนของ yes skill ครับผมเยอะๆ max แบกดีดีแน่นอน skill ลอกนะครับผมนะเพิ่มความเสียหายก็ทำให้ยิงแรงขึ้น และต้องการให้อิวริยิงซึบกิตายครับผมก็ต้องเพิ่มความแม่นยำไปด้วยนะตามนี้เลยนะเพิ่มความแม่นยำยิ่งถ้าสามารถปลดปืนได้ยิ่งดียิ่งถ้าเกิดปลดปืนสองการยิงอ่าปลดปืนสองเนี่ยจะทำให้อิวริยิงแม่นขึ้นกว่าเดิมทำให้อิวริเนี่ยยิงซึบกิในสนามนี้ได้ดีมากนะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวของ อ่าซิลิก้าปีใหม่นะครับนะซิลิก้าปีใหม่แน่นอนครับตัวนี้จะเอามาเคลียร์ชุนกับอิวรินะ skill damage ก็ถือว่าโอเคเลยแน่นอนว่าถ้าเกิดใครสามารถปลดปืนได้ยิ่งดีความเหมาะสมด้านสนามก็เป็นยิ้มด้วยนะอ่าดังนั้นเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีเลยครับสำหรับค่าอื่นของซิลิก้าปีใหม่นะครับผมก็ถือว่าดีทั้งนั้นสองอันนี้นะครับผมนะเป็นอะไรที่ดีมากๆอ่าแล้วก็สุดท้ายครับผมนะเพิ่มอัตราต้านทานความเสียหายคีฝ่ายตรงข้ามอันนี้ก็ อาจจะพอได้ครับผมเพราะว่ามันมีพวก sniper เนี่ยชอบคีอยู่ดังนั้นซิลิก้าก็คือว่าถ้าเกิดต้องการลง arena skill นี้ก็ประมาณสักเจ็ดก็ถือว่าโอเคแล้วส่วนที่เหลือครับผม skill พื้นฐานกับ skill ตัวพยายามเอาให้ max ได้ก็ดีอย่างน้อยขั้นต่ำประมาณ เจ็ดถึงเก้า นะครับและก็สุดท้ายตัว healer ครับผมก็คือตัวของโนโรกะแน่นอนครับผมโนโรกะถ้าเกิดสามารถปลดดาวได้ยิ่งดีครับผมเพราะว่าเราต้องการความสามารถในการรักษาที่แรงขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของแนะนำทีมนะ เอาละครับผมต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการลง arena ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูในส่วนของ อ่าประวัติในการรับมือดีกว่านะครับนะ อ่านี่ครับผมประวัตินะครับ ก็อย่างที่เห็นนะมีคนมาตีค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็พ่ายกลับไปนะครับนะ นี่นะ damage ก็ถือว่าชดเชยได้ดีมากเราใครไม่มีชุนนะครับผมนะก็สามารถเอามาใช้ได้อันนี้ถ้าเกิดยิวดี้ออก skill นี่คือสบายเลย อ่าเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดยิวดี้ออก skill ก็สบายเลยนะ อืมโอเคครับมาเรามาดูกันดีกว่านะในส่วนของการเลือกทีมตีนะตียังไงนะครับอ่าฟาโดค่ามีโฮชิโนะขึ้นนำอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ยากครับผมเราก็เอาอิวริไปเก็บโฮชิโนะโดยการเลือกตำแหน่งอิวริครับผมไปอยู่ตำแหน่งเดียวกับโฮชิโนะ
従うけど。
เมื่อกี้โฮชิโนะยืนตำแหน่งหนึ่งใช่ไหมเราก็อิริยืนตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็สามแทงก็จัดไป ที่เหลือก็ภาวนาการออก skill นะ หลักๆก็คือต้องพยายามลุ้นนะครับผมในเรื่องของการออก skill แต่ถ้าเกิดออก skill ไม่เป็นไรเราก็ยังมีลุ้นในเรื่องของการใช้เซริก้าโจมตีได้เช่นเดียวกันยิ่งถ้าเกิดเซริก้าใคร up level มาสูงก็จะยิ่งตี damage ได้หนักขึ้นและก็มีโอกาสชนะมากขึ้น ปับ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 อ่านะครับผมลุงโฮเกือบดับแต่อิวริไปเรียบร้อยแล้วนะอย่างที่บอกไปครับผมนะตัวของเซนิก้าจะเอามาเคลียร์อิวริซึ่งแน่นอนว่าโดนไปเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ต้องไปรอลุ้นครับมาแล้วตุ้มเข้าไปครับโอ้โหเกือบตายนะครับ
覚悟しろ。
อ่าเคลียร์ครับตายซาเรียบร้อยครับที่เหลือก็สี่คน ลุมหนูอลิสนะครับ
お渡しいたします。
อ่าประมาณนี้ไป
許さない。
ข้อดีของทีมนี้คืออะไรครับนอกจากการใช้ลง arena แล้วยังสามารถเอาไว้ลง raid boss ได้ด้วยดังนั้นมันจึงเป็นทีมที่น่าสนใจมากคือเราใช้ลง raid boss ได้ใช้ลง arena ได้ด้วยมันเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่ามากครับ ดังนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่อ่าเฮงเหลือเกินครับผมเปิดไม่ได้ชุนเลยก็จัดไปเลยอ่าไฟโดครับเอาอิวลี่ครับผมขึ้นมาตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมอ่าเราก็มาดูกันนะครับถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งแน่นอนครับเราต้องเอาฮารุกะไปรับมือฮารุกะก็คือควรอยู่ตำแหน่งที่สองนะเพื่อจะอยู่หน้าสุดแล้วก็เช่นเดียวกันเอาตัวของซึบากิครับผมไปวางข้างๆนะเผื่อถ้าเกิดฮารุกะซวยขึ้นมาซึบากิจะได้เป็นหน้ามารับแทนนะครับอ่ะสุดท้ายก็จบที่อิวรินะครับอยู่ตำแหน่งกลาง เพราะว่าบางคนเขาเอามาเจาะแนวหลังเราก็เอาโฮชิโร่ครับผมไปยืนขวางไว้ ไอ้อย่างตำแหน่งที่สามเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวางแท้งกันเยอะไงถ้าเกิดแท้งก็ก็จะตีอิวริเราไม่ถึงอยู่แล้วก็ถือว่ารอดไปนะเอาอิวริวางตำแหน่งที่สามนะครับ
私が前に立つね。行きます。
อ่า
逃げても無駄だ。
เป็นทีมสามแท้งเหมือนกันนะครับปึ้มปึ้ม ลีโอ้โหฮิบิกิมาขวางก่อนนะไม่งั้นนี่เสร็จไปแล้วนะครับ
お客様、何かお困りのことはありませんか？
โอ้ทันนะครับ เมื่อกี้ไม่งั้นฮารุกะนี่ยิงเราไส้แตกแล้วนะ
ただじゃおかないんだから。
โอ้น่าเสียดายนะครับผมนะมันเป็นเลงตัวของซึบากิแทนแต่ซึบากิใกล้ตายแล้วครับอีกนิดนึง อ่าเรียบร้อยครับฮารุกะเคลียร์ซึบากิให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็เหลือแค่อิวรินะครับ
無駄だね。
อ่าอิวริยิงสามนัดใส่ฮารุกะฮารุกะเราไม่เป็นไรนะ อ่าแต่โดนฮิบิกิระเบิดแทนนะครับ
私の出番だね。
โอ้
世話をかけるね。
ตอนนี้ก็เหลือแค่โตโฮชิโนะคนเดียวครับ
世話をかけるね。世話をかけるね。
อ่าเรียบร้อยนะครับนะ น่าเสียดายครับรอบนี้ฮิบิกิออกมาขัดจังหวะไม่งั้นนี่ถ้าเกิดเราเคลียร์อ่าซึบากิได้ไวกว่านี้ทีมกระแสมันจะเปลี่ยนเลยนะ สำหรับทีมนี้ถ้าเกิดใครขยันเล่นๆนะก็สามารถถามว่าทวงที่หนึ่งได้ไหมทวงได้แน่นอนนะครับนะแต่ก็ต้องดูในส่วนของเลเวลตัวละครของตัวเราด้วยแล้วก็ทีมที่เหมาะสมในการตี อ่านะ อ่ะลองตีอ่ะเมื่อกี้ทีมใช่ไหมครับผมในโฮชิโนะอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลือกโฮชิโนะมานะครับนะก็แน่นอนครับถ้าเกิดยิวถ้าเกิดต้องเกิดเจอโฮชิโนะเป้าแรกก็เอาอิวริไปรับนะครับนะ
まあ一応従うけど。
อ่าประมาณนี้นะครับ ทีมสามแท้งเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมพอสมควรนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจก็ลองจัดตามดูได้ครับเพราะว่าเราสามารถใช้ทีมนี้ในการลุย arena ได้ไม่พอสามารถเอาไว้ใช้ลง raid boss ได้ด้วยครับ
私が前に立つね。
แล้วมันดีมากเลยเวลาเจอทีมที่ฝ่ายตรงข้ามเขามีชุนแต่เราไม่มีนะครับเราก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้ด้วย แน่นอนครับผมว่าพี่ครับผมไม่มีโนโดกะ ไม่มีโนโดกะปีใหม่นี่จัดทีมนี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะลำบากนะถึงแม้จะใช้ตัวของเซเลน่านะครับผมได้ไหมก็ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยโนโดกะปีใหม่ดีกว่าเยอะเลยครับ
私の昼寝はありがとうございます。のことはありません。先生の邪魔はさせない。お腹が空いてる方から順番にお渡しいたします。
อ่าที่ครับผมไม่มีเซนิก้าปีใหม่ใช้ใครได้ไหมใช้ฮิบิกิแทนได้นะ
ただじゃおかないんだから。お困りのことはありません。ではかける
เนี่ย damage ของเซนิก้าเลยไม่พอนะครับผมในเคลียร์ชุนฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ดังนั้นเลยระหว่างนี้ก็คงต้องรอให้ skill ของโฮชิโนะทำงานและดัน อ่าไปครับ
耐えてる間に攻撃して。
อ่าเรียบร้อยนะครับผมชุนใกล้ไปละอีกนิดนึง
お腹が空いてる方から順番にお渡しいたします。
เรียบร้อยครับผมชุนไปแล้วนะครับ
ただじゃおかないんだから。
ตอนนี้ก็เหลือแค่ซึบากิคนเดียวเท่านั้น
ごゆるりとお楽しみください。
แต่ ตัวของซึบากิลุกหน้าไปนิดนึงนะ
痛くない。
อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับนะรอบนี้การมีตัวของโดโรกะมันช่วยฮิวได้ดีมากครับ
ごゆるりと。
ใครยังจัดไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไม่เป็นไรเลยไม่ต้องรีบนะค่อยๆตามไปนะอ่าก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะในส่วนของการจัดทีมและก็ตัวแทนนะครับ ว่ามีใครสามารถใช้แทนกันได้บ้างแน่นอนครับผมแท้งสามตัวนี่ถามว่าต้อง fix ตัวไหมเอาจริงเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของแท้งที่เรามีเราปั้นแท้งตัวไหนมาก็สามารถใช้แท้งตัวนั้นแทนได้นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะมาดูในส่วนของตัวละครนิดหนึ่งดีกว่าในส่วนของการจัดทีม อ่ะสามแท่งนะครับนะอันนี้อย่างที่บอกไปเลือกใครก็ได้นะ damage นะครับผมนะเราก็สามารถเลือกเอาได้เลยว่าจะเป็น damage ใครถามว่าพี่ครับผมมีชุนแทนอิวริได้ไหมมีชุนก็แทนอิวริได้นะคือเราจะมีหนึ่งเป้าหมายหนึ่งตำแหน่งนะครับผมในเรื่องของ damage เนี่ยเราก็เอาใครมาแทนได้เลยคือของผมเนี่ยคือผมใช้ยูริเป็นตัว damage แทนใครมีชุนใส่ชุนแทนได้ใครไม่มีอิวริไม่มีชุนใส่ฮารุนะก็ได้นะครับผมเอามาเคลียร์ในส่วนของตัวนี่นะครับผมเอามาเคลียร์เซอร์บกินะอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันหรือจะใส่มุสกิปีใหม่ก็ได้ถ้าเกิดใครมีนะครับนะอันนี้แล้วแต่ความชอบหรือจะใส่ตัวของคาริมานี่อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะประเภทพวกวัดดวงนะครับก็ว่ากันไปกันละกันหนึ่ง damage ตำแหน่งนะครับผมในส่วนของสาย striker ส่วน special ครับนะก็จะมีครับผมสองตำแหน่งหนึ่งก็คือ damage นะครับ damage ก็คือของผมจะเป็นเซริก้าปีใหม่หรือถ้าเกิดใครไม่มีเซริก้าปีใหม่ก็ใช้ฮิบิกิแทนได้นะ อีกตัวหนึ่งครับผมก็คือ damage heal แน่นอนดีสุดก็คือตัวของโดโรกะออนเซนแต่ถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาก็อาจจะเอาตัวของอ่า เซเลน่านะครับผมนะเอามา heal แทนก็ได้นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าเซเลน่ากับโนโรกะปีใหม่เนี่ยต่างกันเยอะเอ้ยโนโรกะออนเซนนี่ต่างกันเยอะเลยนะถ้าเป็นไปได้เอาโนโรกะมาดีกว่าครับ โอเคหลักๆก็คงจะมารีวิวในส่วนของทีมอารีนาเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับฟังจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ